สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นักข่าวเทียร์หนึ่งบราซิลยืนยันลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมเต็งที่จะเซ็นสัญญากับอังเดรอีกต่อไปแล้ว หลังฟูแล่มก้าวขึ้นมาเป็นทีมขึ้นนำในดีลนี้เรียบร้อยแล้วสโมสรลิเวอร์พูลทีมขวัญใจมหาชนชาวไทย ที่ในตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวว่าดีลการย้ายทีมของอังเดรตรินดาเดนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงมาอย่างยาวนานว่ามีโอกาสสูงมากที่จะได้ตัวเข้าสู่ทีม ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แต่ทว่า หลังจากที่อังเดรจบศึกโคปาลิเบอร์ตาโดเรส และคว้าชัยชนะรวมกับฟลูมิเนเซ่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่ากำลังมีหลายทีมต่างก็แสดงความสนใจที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทัพ โดยเฉพาะสโมสรฟูแล่มและอาร์เซนอลที่ตกเป็นนอกข่าวเชื่อมโยงในดีลนี้แบบชัดเจนที่สุด โดยล่าสุดได้มีรายงานจากทางด้านของบรูโน่ โรเดนักข่าวเทียร์หนึ่งชาวบราซิลจากสำนักข่าว UOL ได้ออกมาให้ข่าวที่อาจจะช็อกแฟนบอลลิเวอร์พูลโดยกล่าวว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมขึ้นนำในดีลนี้อีกต่อไปแล้ว และจากข่าวที่ออกมานั้น ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของสโมสรฟูแล่มนั้น เป็นทีมเดียวที่ได้ยื่นข้อเสนอไปให้กับทางฟลูมิเนเซ่พิจารณา และตอนนี้ทางด้านของฟลูมิเนเซ่นั้น ก็เห็นจำนวนเงินค่าตัวที่ยื่นเข้ามาสำหรับดีลการย้ายทีมของอังเดร เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพวกเขาฟลูมิเนเซ่ก็พึงพอใจกับข้อเสนอดังกล่าวนี้เป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นทางฟลูมิเนเซ่ก็ยังไม่ได้ปิดโอกาสในการรับฟังข้อเสนอจากทีมอื่นๆ อีกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล ดังนั้นดีลนี้จึงเชื่อได้ว่าทีมที่จะได้ตัวอังเดรไปร่วมทัพนั้น ก็คือทีมที่ยอมทุ่มค่าตัวในจำนวนที่สูงที่สุดนั่นเอง ซึ่งนั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ทางฟูแล่มที่ได้ยื่นข้อเสนอแรกไปแล้วนั้น ได้กลายเป็นทีมขึ้นนำในดีลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเหตุผลสำคัญที่ทำให้ฟูแล่มเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวอังเดรแข่งกับลิเวอร์พูลนั้น มาจากการที่ทีมของพวกเขานั้นกำลังจะเสียจอปาลินยาออกจากทีมไปในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ เนื่องจากทางบาเยิร์นมิวนิกยืนยันว่าจะกลับมาไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้อีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ หลังจากที่พลาดคว้าตัวในช่วงนาทีสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมาแน่นอนว่า ค่าตัวจากการขายจอปาลินยาออกจากทีมไปนั้น จะถูกนำมาเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอขอซื้อตัวอังเดรในครั้งนี้นี่เอง โดยนักข่าวรายนี้ยังรายงานต่อไปว่า สโมสรลิเวอร์พูลนั้นไม่ชอบมากๆกับนักเตะที่ต้องทำการแข่งขัน เพื่อประมูลราคาแข่งกัน เพราะมันเป็นเหมือนการระโกงราคานักเตะให้แพงจนเกินความจำเป็น และที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็มักจะถอนตัวออกมาจากดีลนั้นๆ เมื่อรู้ว่ากำลังจะถูกดึงเข้าร่วมสงครามประมูลราคาและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองความเป็นไปได้สำหรับเป้าหมายรายอื่น และมีโอกาสที่จะไม่สนใจในตัวของอังเดร อีกต่อไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องมารอดูความชัดเจนในเรื่องนี้ต่อไปอีกสักระยะว่าสุดท้าย แล้วลิเวอร์พูล จะเลิกสนใจในดีลของอังเดรและพุ่งเป้าไปที่นักเตะรายอื่น ตามที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในเวลานี้หรือไม่ ตัวละครลับปรากฏลิเวอร์พูลกลับมาให้ความสนใจในดีลทวนคูปะไมเนอร์อีกครั้ง หลังมีข่าวลือว่ากำลังถอนตัวออกมาจากดีลของอังเดรสโมสรลิเวอร์พูล ที่ในตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวลือว่า อาจจะล้มเลิกความสนใจในดีลการย้ายทีมของอังเดรในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ หลังจากที่ทีมของพวกเขานั้นไม่ต้องการเข้าร่วมสงครามประมูลและราคากองกลาง ทีมชาติบราซิลรายนี้และก็ดูเหมือนว่า ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้น ก็ได้หวนกลับไปให้ความสนใจในดีลการย้ายทีมของทีอุงคุมเมเนสกองกลางตัวรับทีมชาติฮอลแลนด์อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้มาแล้ว หลายครั้งแต่ไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงในช่วงที่ผ่านมา โดยล่าสุดได้มีรายงานออกมาจากทางด้านของทูโทเทนทสื่อที่เป็นกระบอกเสียงของสโมสรตาลันตาต้นสังกัดของทวนคูปะไมเนอร์ได้ออกมาให้ข่าวว่า ในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้น ได้หวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของกองกลางตัวรับในวัย 25 จากสโมสรตาลันตาอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีสโมสรนิวคาสเซิลอีกหนึ่งทีมชื่อดังจากพรีเมียร์ลีก ที่กำลังแสดงความสนใจในดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และก็ดูเหมือนว่าทางทีมหญิงชราตาลันต้านั้น จะยอมรับสภาพแล้วว่าทีมของพวกเขานั้น จะไม่สามารถรั้งตัวทูนคูปะไมเนอร์ ให้อยู่กับทีมได้อีกต่อไปแล้ว และได้ทำการตั้งราคาขายนักเตะรายนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่จำนวน 70 ล้านยูโร หรือ 60 ล้านปอนด์ และพร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมในทันทีเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดทำการ โดยทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้น ต้องการที่จะคว้าตัวทวนคูปะไมเนอร์นักเตะที่มีความสนิทสนมกับเวอร์กิลฟานไดเข้ามาเป็นกองกลางตัวรับของทีมคนใหม่ โดยเร็วที่สุด หลังจากที่ทดลองใช้งานอเล็กซิสแม็ก อาลิสเตอร์ในตำแหน่งนี้มาแล้วหลายครั้งแต่ไม่ work เท่าที่ควรในขณะที่ทางด้านของสโมสรนิวคาสเซิลนั้นพวกเขาก็ต้องการที่จะอยากได้ตัวทวนคูปะไมเนอร์เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากเพื่อแทนที่ของชานโดรโตนาลีที่ถูกแบนยาว 10 เดือนจากข้อหาเล่นการพนัน ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าทวนคูปไมเนอร์จะได้ย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้ว ทางด้านของไอนิวอีกสื่อชื่อดังในอิตาลีก็ได้ออกมาให้ข่าวว่า เจอเก้นคล็อปนั้นชื่นชอบในฝีเท้าของทวนคูปไมเนอร์มาเป็นเวลานานแล้ว และลิเวอร์พูลก็เคยใช้ความพยายามที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้ มาร่วมทีมแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อแทนที่ในตำแหน่งของฟาบินโญที่เพิ่งย้ายออกจากทีมไปค้าแข้งในลีกซาอุดีอาระเบีย แต่ทว่าในตอนนั้นการย้ายทีมไม่เกิดขึ้น เพราะทางอตาลันตาไม่พร้อมที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีม ดังนั้นเชื่อได้ว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งดีลสำคัญที่แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่า ถ้าหากลิเวอร์พูลถอนตัวออกมาจากดีลของอังเดรแล้วนั้น พวกเขาจะหวนกลับมาให้ความสนใจที่จริงจังในดีลการย้ายทีมของทวนคูปะไมเนอร์อีกครั้ง ดังนั้นจึงเรียกได้ว่าทวนคูปะไมเนอร์นั้น อาจจะเป็นตัวละครลับที่ลิเวอร์พูลพยายามปิดมาตลอดก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ลิเวอร์พูลกลับมาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเฟเดริโก เคียซ่าอีกครั้ง ในฐานะตัวแทนของโมซาลาห์และการย้ายทีมอาจเกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ เลยมีรายงานว่า ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้น ได้ถูกนำจับไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับข่าวการย้ายทีมของเฟเดริโก เคียซ่ากองหน้าซูเปอร์สตาร์จากสโมสรยูเวนตุสทีมดังในลีกกันโชเซเรียอาอิตาลีอีก ครั้งหลังมีรายงานว่าในตอนนี้ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้น ได้ทำการหวนกลับมาเฝ้าสังเกตการฟอร์มการเล่นของศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลีรายนี้อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลนั้นจะใช้ช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ในการปิดดีลนักเตะรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ โดยในตอนนี้ดูเหมือนว่ายิ่งใกล้วันที่ตลาดหน้าหนาวจะเปิดทำการมากยิ่งขึ้นเท่าไรข่าวการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ดซาลานั้น ก็ยิ่งถูกนำกลับมาตีข่าว และโหมเป็นกระแสมากยิ่งขึ้น เรื่อยๆว่ามีความเป็นไปได้สูงพอสมควรเลยทีเดียวที่ทีมในลีกซาอุดีอาระเบียนั้น เตรียมจะทุ่มข้อเสนอระดับโลกในดีลการย้ายทีมครั้งนี้ให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาอีกครั้งจนทำให้มีข่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลเองนั้น ก็กำลังเร่งทำงาน อย่างหนักเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการคว้าตัวกองหน้ารายใหม่ เข้าสู่ทีมถ้าหากเกิดกรณีที่โมซาลาห์นั้นย้ายออกจากทีมไปจริงๆ โดยรายงานนี้มาจากแคชิโอมูคาโตสื่อชื่อดังในอิตาลีได้ออกมาให้ข่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านของเฟเดริโก เคียซ่ากองหน้าจากสโมสรยูเวนตุสนั้น ได้กลายเป็นนักเตะที่ถูกทางลิเวอร์พูลกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ในช่วงตลาดซื้อขายหลายครั้งที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมนักเตะรายนี้มาแล้ว หลายครั้งแต่ไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นอย่างจริงจัง เพราะตอนนั้นลิเวอร์พูลมีศูนย์หน้าอยู่ภายในทีมมากเกินความจำเป็นแล้ว แต่สำหรับในตอนนี้สถานการณ์อาจจะไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วนั่น เพราะทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหากองหน้าระดับโลกที่สามารถเข้ามาแทนที่ของโมซาลาห์ในอนาคต และชื่อของเฟเดริโก เคียซ่าก็ถือได้ว่าเป็นนักเตะที่มีโอกาสย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็เพราะว่าที่ผ่านมา หานั้นลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นของยอดดาวยิงรายนี้มาโดยตลอดและลิเวอร์พูล อาจมีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเฟเดริโก เคียซ่าอย่างจริงจังในทันทีถ้าหากโมซาลาหานั้นประกาศย้ายทีมโดยทางแคชิโอมุคโตมองว่าเฟเดริโก เคียซ่านั้นเป็นนักเตะที่มีความเก่งกาจไม่แพ้โมซาลาแม้ว่า อาจจะมีความเร็วที่น้อยกว่าโมซาลาอยู่พอสมควรแต่ก็เชื่อได้ว่าทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้นน่าจะเตรียมแผนการเล่นสำหรับนักเตะรายใหม่เอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงโดยคาดการณ์กันว่าถ้าหากเฟเดริโก เคียซ่ามีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆแล้ว หลักก็ค่าตัวในดินการย้ายทีมครั้งนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับฝีเท้าของกองหักณทีมชาติอิตาลีรายนี้ดังนั้นลิเวอร์พูลจะซื้อหรือไม่ซื้อเฟเดริโก เคียซ่าเข้าสู่ทีมหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการย้ายทีมของโมซาลาห์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ